สีอะไรเหรอครับ
รถคันนี้ซื้อมาเป็นโครงเลยครับ
ซื้อมาเป็นโครงครับผมทีเด็ดเลยคันนี้
สายปั้น หล่อเท่เหมือนเด็กแว้นเลย
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Kew KaTo Channel นะครับก็คือวันนี้เราอยู่ที่ร้านพี่บีทเหมือนเช่นเคยนะครับก็คลิปที่แล้วเราได้รีวิวเวฟร้อยหัว หัวร้อยยี่ห้าเนาะที่เป็นลูก ซี บี ชักห้าไปครับทุกคน ก็นี่ก็เป็นเจ้าของคันเดียวกันนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันกับ เวฟร้อยคันที่แล้วนะครับแต่คันนี้เป็นดีมนะครับ ซุปเปอร์คัพนะครับคันนี้ลูกห้าสิบสามมิลนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับช่างดำ
อยู่ร้านพี่บิ๊กปลาเหมือดสันไซ
ถูกต้องที่สุดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะขอให้ช่างอู่นะครับมารีวิวรถคันนี้พร้อมกับพี่นะครับว่า คันนี้ทำอะไรไปบ้างทำเป็นสเต็ปอะไร ภายนอกแต่งอะไรไปบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยทุกคน ไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่างอู่แล้วนะครับโอเคครับสวัสดี
ครับแล้วนะครับ
ครับวันนี้ช่างอู่จะมา รีวิวดีมซูเปอร์คัพคันนี้นะครับคันนี้เป็นสเต็ปอะไรพี่
ห้าสาม
ห้าสามนะครับแต่คันนี้คือก่อนอื่นเราก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ทีแรกทำเป็นรถสนามใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้คือ จัดสภาพภายนอกเป็นคล้ายๆว่า
หนักถนน
อ่าหลังถนนนะครับทุกคนแต่ว่าสเต็ปเครื่องยังเป็นลูกห้าสิบสามนะครับแล้วก็เป็นสเต็ปแข่งอยู่
ครับ
พูดถึงว่านะครับครับ โอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่จะขอให้ช่างอูดนะครับ รีวิวตั้งแต่ชุดหน้าเลยนะครับว่าแล้วคันนี้ภายนอกแต่งอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างนะครับทุกคนโอเคครับชมมาเลย อันนี้เป็นล้ออะไรครับช่างอูด
ล้อโยโกครับ
เป็นล้อโยโกครับ ล้อเนี้ยเราชอบวัยรุ่น อาดำนะ แน่นอนสวยนะครับแล้วก็ ล้อโยโกนี่ราคามันจะประมาณเท่าไหร่ครับช่างอูด
ตัวนี้ พันสามพันสี่ครับเป็นหนึ่งจุดสอง
พันสามพันสี่นะครับเป็นหนึ่งจุดสองนะครับ แล้วก็จะมียาง
ยังใช้งานทั่วไปนะครับ
เป็นคล้ายๆว่าลายวิงใช่ไหมครับ
ครับลายนี้
ลายวิงนะดำนะลายนี้ที่พี่ชอบนะดำเนาะ ลายวิงอะ
เฟี้ยวเลย
<laughs> ใส่แล้วแรงขึ้นเท่าไหร่ดำ
สิบเปอร์เซ็นต์พี่
ถูกต้องที่สุด แล้วก็จะมี อันนี้อันนี้โช้คหน้านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดหน้าเดิมใช่ไหมครับคือคือแปลงมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อย่างนี้นี่ เออถ้าเปลี่ยนใหม่หมดนี่ก็คือคือของเดิมมันจะเป็นดัมใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เราก็มาแปลงเป็นนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับถ้านี่ชุดหน้าเราต้องใส่ของอะไรเหรอครับ
นี่ของผมใส่ร้อยสิบครับแต่ร้อยยี่สิบห้าใส่ได้
อ๋อคือชุดหน้าตอนนี้ใส่เป็นของเวฟร้อยสิบนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมีโช้คนี่คือ เป็นอย่างนี้เลยเหรอครับหรือว่าต้องไปต้องไปกลึงใช่ไหมครับ
ครับผมแต่อันนี้ซื้อสำเร็จมา
อ๋อครับอันนี้นี่ที่ร้านพี่บีทก็มีใช่ไหมครับก็คือ
ครับนี่ครับ
ก็คือรับถ้าอยากได้แบบนี้ที่ร้านพี่บีทก็รับจัดสภาพเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซพี่บีทไว้ท้ายคลิปก็ได้ครับทุกคนเผื่อแบบเพื่อนๆที่พี่น้องๆคนไหนสนใจนะครับ ก็มาทักมาคุยมาถามอะไรกันได้นะครับทุกคน ครับแล้วก็จะมี จานหน้านี่เป็นจานหน้าเดิมเหรอครับหรือว่า
จานบิลลิ่ง
เป็นบิลลิ่งนะครับเป็นของเวฟร้อยสิบใช่ไหม
จานเจาะ ครับ ครับผม
ครับ ดำเองต้องจัดแล้วเนี่ย สวยเนาะ
เหลือ
อันนี้ลายลายอะไรดำ
ส้นตีน
อือหือชัดเจนที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็จะมีน็อตนี่เป็นน็อตอะไรครับ
พูด
น็อตไทสีไทเทเนียมครับ
เป็นน็อตสีไทเทเนียมนะครับ
ธรรมดา ครับน็อตแต่งธรรมดา
ครับแต่งธรรมดาแล้วก็จะมีไอ้ดำปั๊มหน้านี้เราเราก็ต้องจัดแล้วเว้ยดำดูดิสวยเนาะไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นปั๊มของอะไรครับ
บิลลิ่งครับร้อยสิบ
เป็นของร้อยสิบมิลลิงนะครับ
บิลลิ่ง
ความแท้บิลลิ่งนะใช่ไหม
โอ้โหถูกต้องที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีเวลลิ่งนะครับไล่เบานะครับเขาเรียกว่าไล่เบาแล้วก็จะมี สายของ
เปิน
เอิร์นใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ชุดหน้านี่ จัดออกมาก็ถือว่าสวยเนาะดำเนาะพอดีเลยนะก็
เขาชอบ
เออยาถูกต้องที่สุดแล้วสาวชอบเป็นไงโก้ไหม แล้วก็คือเราไล่ชุดนี้ออกมาปุ๊บ มันจะเป็นเขาเรียกว่า ลดลดลดยังไงดำคล้ายๆว่าไล่เบาอะเนาะชุดเนี้ยเนาะ
อย่างว่ารถหลังถนนนั่นเบาหมดอะ
และอีกอย่างหนึ่ง ถูกต้องแล้วก็ ดุมนี่เป็นดุมเดิมเหรอครับหรือว่า
ครับดุมแท้เจาะ
เป็นดุมแท้เจาะนะครับดำเห็นป่ะเรามาดูฝั่งนี้ป่ะ
อุ้ย
ครับ แล้วก็คือก่อนอื่นนี่เดี๋ยวผมจะมาถามช่างอุ่นก่อนเลยครับว่าทีแรกแล้วรถคันนี้นี่มันเป็นสีอะไรเหรอครับ
รถคันนี้ซื้อมาเป็นโครงเลยครับ
ซื้อมาเป็นโค้งครับผมทีเด็ดเลยคันนี้
สายปั้น
<laughs> ครับแล้วก็ ชุดสีนี้ก็มาเบิกใหม่นะครับ
ครับผม
โอ้
ใหม่ทั้งคันเลย
ถ้าสีนี้นี่เขาเรียกว่าสีอะไรล่ะครับพี่
เป็นสีเขียว
คล้ายๆว่าเขียวขี้ม้าเขียวออกเขียว
ครับ เขียวแมงทับ
เขียวมุกเลย
เออเขียวมุกมุกเนาะเขียวเขียวแมงทับเงาเงาเนาะดำเนาะคือของจริงนี่สีโคตรสวยอะ เนาะ ครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไล่กันชุดหลังต่อเนาะชุดหลังต่อนะครับว่า โอเคครับ โช้คคันนี้ที่ใส่นี่ของช่างอุ่นนี่เป็นโช้คอะไรล่ะครับพี่
จี ที Speed ครับ
ความสูงนี่เตี้ยกว่าเดิมใช่ไหมครับพี่
ครับ นิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ดูให้พี่พี่จะให้ดูทรงรถนะครับว่าเวลานั่งนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย
หล่อเท่เหมือนเด็กแว้นเลย
ก็คือพอดีนะ ก็ไม่เชิงว่าเตี้ยเกินแล้วก็ไม่สูงเกิน ก็ก็ก็ใจดีอยู่นะ เนระยะซับโอเคอยู่นะ
หนึบอยู่เลย หนึบอยู่
เออ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับช่างอุ่นพอจำได้ไหมครับ
อืมจำไม่ได้นะครับซื้อมานานแล้ว
ซื้อมานานแล้วนะครับ ครับแล้วก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี ดุมดุมดุมหลังนี่เป็นดุมเดิมเหรอครับหรือว่า
ครับ บูมแพ้เจาะ
ดุมหลังนี่ก็เป็นดุมแท้เหมือนกันนะครับเจาะหน้าดำดูดีมีลายด้วย แล้วก็จะมีเบาะใช่ไหมครับอันนี้อันนี้เป็นเบาะของ
ครับ เอกนาทองครับ
เป็นของเอกนาทองนะครับอันนี้อันนี้เป็นปาด ปาดเตี้ยป่ะหรือว่าปาดตรงกลางครับ
ปาด กลางครับ
ปาดตรงกลางนะครับ
ครับ
ก็คืออะไรแต่งอะไรพวกนี้ที่ร้านพี่บีทเขามีหมดเลยนะครับทุกคนก็ทักมาถามกันได้นะครับ แล้วก็จะมี เออฝั่งนี้นี่ที่เราเจาะนี่เป็นของอะไรนะครับ
เป็นฝาเดิมเนี่ยนะครับเอาไปเจาะเพื่อจะ
เออไอตรงนี้นี่คือของของเดิมนี่มันจะไม่มีใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้คือเราเจาะมาแล้วครับหรือว่า
ครับเจาะกราฟเกลียวใหม่
มันช่วยเรื่องอะไรเหรอครับ
service ได้ง่ายครับอย่างว่าก่อนหน้านี้มันเป็นรถแข่งเพื่อตั้ง mark ตั้งอะไรมันง่ายกว่า ดูได้ง่ายกว่า
อ๋อมันจะได้ตั้ง mark ตั้งอะไรดูได้ง่ายกว่าด้วยนะครับทุกคนเนาะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้เจาะก็คือมันก็ได้แต่ว่าพูดถึงว่ามัน
แต่มันลำบากกว่า mark มันจะตรง
อ่ามันลำบากช่วงดู mark ดูอะไรพวกนี้กว่ามันจะตรงนะทุกคน ครับก็เหมือนที่ช่างอูดว่ามันก็คือมันจะยากหน่อยนะดำเนาะเหมือนที่เรารื้อรถประกอบมาประจำเนาะคือดูยากอะเนาะ
ดูยากเลย
ถ้าเจาะก็ดี
ไขควงตัวเดียวเท่านั้น
อืม ที่ร้านพี่บีทได้รับทำไหมครับหรือว่า ได้รับนะนะรับรับอยู่นะทุกคนก็คือทักมาถามกันได้ครับ
รับเลยครับ
แล้วก็จะมีไอ้นี่เขาเรียกว่า
ขาตั้งโหลดครับ
ขาตั้งโหลดนะครับก็คือสำหรับรถที่เตี้ยลงนะครับ ดำไหมขาตั้งโหลดรูปอะไรวะ
ส้นตีน
อือหือสุดเฉียบ ครับโอเคครับแล้วคันนี้ไล่สเตอร์เบอร์อะไรเหรอครับที่เป็นสเต็ป
เอ่อสิบสี่สามสิบครับ
สิบสี่สามสิบนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับก็สเต็ปรถเป็นลูกห้าสิบสามนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นกล่องอะไรล่ะครับกล่องเดิมหรือว่า
กล่องเดิม remap ครับ
เป็นกล่องเดิม remap นะครับส่วนสเต็ปรถนี่ตอนนี้เป็นห้าสิบสามใช่ไหมครับ
ครับห้าสิบสามมิลท่อนล่างเดิมครับ
ท่อนล่างเดิมนะครับทุกคนแล้วก็ เรือนที่ใส่กับคันนี้เป็นเรือนอะไรนะครับ
เรือนเดิมฟานปากครับยี่สิบแปดมิล
เรือนเดิมฟ้านปากยี่สิบแปดมิลนะครับแล้วก็หัวฉีดนี่บอกได้ไหมว่าเป็นหัวฉีดของอะไร
ได้ครับหัวฉีดหกเคอะ
หัวฉีด หก เค ว่ะดำหัวฉีดโคตรใหญ่
ไล่แบบห้า
ไล่ อี แปดห้า ด้วยนะครับทุกคน ครับ คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ส่วนท่อที่เลือกใช้กับสเต็ปรถสเต็ปนี้เป็นท่อผ่าอะไรเหรอครับเดี๋ยวลองดูหน่อย
อันนี้หาตลาดทั่วไปครับ
อ๋อมันผ่าตลาดทั่วไปนะครับ
หาหมก ครับ
ตอนนี้เป็นผ่าหมกนะครับ
ไม่เน้นดังมาก
ช่วงนี้จ่ายเยอะ
ช่วงนี้จ่ายเยอะนะครับช่วงนี้อะไรเบาเบาได้ก็เบานะครับแต่กระเป๋าตังค์นี่เบาไม่ได้นะเดี๋ยวเมียโกรธ ครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะขอให้ช่างอุ่นนะครับสตาร์ทรถคันนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันนะดำเนาะว่าเสียงมันดังประมาณไหนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยทุกคน เดี๋ยวพี่จะขอให้ช่างอู่สตาร์ทรถให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันนะครับห้าสามนะครับท่อนล่างเดิม อันนี้เป็นเสียงเดินเบานะครับเดี๋ยวพี่จะขอให้ช่างอูดเบิ้ลให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันนะครับ โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณช่างหมูนะครับที่มารีวิวรถคันนี้ให้นะครับทุกคนคันแล้วก็เป็นเวฟร้อยนะครับหัวร้อยยี่สิบห้านะครับเมื่อกี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็คงได้ยินเสียงกันไปแล้วนะครับว่าสเต็ปห้าสิบสามนะครับท่อนล่างเดิมนะครับเสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับเออเมื่อกี้เมื่อกี้เราถามแล้วหรือว่าลืมถามว่าว่าคันนี้เป็นกล่องกล่อง
ของเดิม remap
กล่องเดิม remap นะครับทุกคนเสียงก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจนะครับสเต็ปนี้นะครับเป็นห้าสิบสามหรือว่าอะไรแต่งภายนอกอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิ้งเฟซพี่บีทไว้นะครับที่ขวามือนะครับทักมาถามกันได้นะครับทุกคน โอเคครับหรือว่าเพื่อนๆที่พี่น้องๆสนใจแบบ จะถามอะไรเป็นการส่วนตัวหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่พี่จะทิ้งลิ้งเฟซช่างอูดไว้นะครับขวามือนะครับทุกคน โอเคนะครับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก่อนอื่นพี่ก็ต้องขอตัวเออพี่กับช่างอูดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ครับ บ๊ายบาย